วันนี้นะคะหวานจะมาทำ Q and A ค่ะ เลือกคำถามที่เพื่อนๆหลายๆคนถามเข้ามานะคะ มารวมตอบอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยค่ะ คำถามต่อไปนะคะ รายได้ดีไหมคะ ขายได้จริงๆใช่ไหมคะ ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาเจอกับน้ำหวานช่องผู้หญิงแก้มกลมนะคะ วันนี้นะคะหวานจะมาทำ Q and A ค่ะ รวบรวมคำถามที่เพื่อนๆถามกันมาเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับ Digital Product ค่ะ มารวมตอบอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็จะเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ หวานก็เลยจะตอบคำถามเพื่อนๆไปด้วยนะคะ แล้วก็แต่งมุมนึงของบ้านนะคะ ให้เป็นธีมคริสต์มาสไปด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็เลยจะมีช่วงที่ชื่อว่าตอบไปแต่งไปค่ะ เย้ คำถามแรกนะคะ ไปวางภาพขายต้องจ่ายค่าสมัครไหมนะคะ จากเว็บที่หวานเคยสอนสมัครไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shutterstock Adobe Stock และเว็บ Stock อื่นๆนะคะ การไปส่งขายภาพวาดนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัครและลงขายงานนะคะ เว็บ Stock ต่างๆที่หวานเคยทำมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shutterstock Adobe Stock Getty Image หนึ่งสองสาม อาร์ เอฟ Dreamstime Deposit Photo และอีกหลายๆเว็บนะคะ ที่เป็นเว็บ Stock นะ สามารถสมัครได้ฟรี แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการโพสต์รูปขายค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นในฝั่ง Marketplace นะคะ มันก็จะมีบางเว็บที่จะต้องเสียค่าวางสินค้านะคะ อย่างเช่น Etsy นะ เราจะเอางานวาดของเราเนี่ยไปวางขายนะ เราก็จะต้องเสียค่าวาง ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์นะคะ ส่วน Marketplace อันอื่นอย่างเช่น Creative Fabrica เราก็สามารถที่จะนำผลงานของเราเนี่ยไปลงขายได้เลยนะคะ โดยที่ไม่เสียค่าวางสินค้าค่ะ แต่เขาก็จะมีวิธีการคิดค่าคอมมิชชั่นหลังจากที่เราขายได้นะคะ ก็คือทางเว็บได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาขายนะคะ เว็บ Marketplace นะคะ ก็ต้องไปศึกษารายละเอียดค่าใช้จ่ายก่อนขายสินค้านะคะ เพราะว่าแต่ละเว็บเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะ คำถามต่อไปนะคะ เงินจะโอนมาจากทางไหนคะ หากเราขายได้แล้ว การรับเงินนะคะ ก็จะรับเงินผ่านตัวกลาง ซึ่งจริงๆแล้วแล้วแต่เว็บนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการรับเงินผ่าน PayPal หรือว่า Payoneer นะคะ เวลาที่เราขายรูปได้แล้วนะคะ ทางเว็บเนี่ยเขาก็จะโอนมาให้เราทาง PayPal หรือ Payoneer แล้วเราก็ค่อยกดโอนเงินจาก PayPal หรือ Payoneer เพื่อเข้าบัญชีประเทศไทยค่ะ คำถามต่อไปนะคะ ส่งรูปวาดไปขายเยอะแล้วแต่ขายไม่ออกน่าจะมาจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะ เหตุผลของการขายไม่ออกเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายเหตุผลมากๆเลยนะคะ ข้อแรกคือต้องดูว่าเราขายสินค้าที่เว็บไหนนะคะ ข้อที่สองคือรูปวาดของเรามีความต้องการของตลาดหรือเปล่านะคะ ทุกครั้งที่หวานทำคลิปสอนสมัครนะคะ หวานจะย้ำกับทุกคนตลอดเลยนะคะ ว่าก่อนที่เราจะเริ่มวาดรูปหรือว่าส่งขายรูปไหนนะคะ ให้เราไปดู demand หรือความต้องการของเว็บเว็บนั้นก่อนนะคะ ว่าเขามีภาพ popular อะไรบ้างนะคะ แล้วเราค่อยมาผลิตงานเพื่อให้ตรงกับความต้องการของตลาดนะคะ อันนั้นเป็นหัวใจหลักของการที่จะทำให้ภาพของเราขายได้หรือไม่ได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะสาเหตุอื่นๆที่ภาพของเราจะขายได้หรือไม่ได้นะคะ ก็มีอีกหลายสาเหตุเหมือนกันนะ อย่างเช่น รูปในพอร์ตของเราอาจจะมีไม่มากพอ สมมุติว่าเราส่งขายไป สิบยี่สิบ รูปอย่างเงี้ย แล้วเราขายไม่ได้ เราท้อแล้วเราไม่ส่งต่อแล้วอย่างนี้นะคะ การขาย Digital Product แบบที่หวานแนะนำไปเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ต้องใช้ความถึกและอดทน รวมถึงระยะเวลาในการส่งขายนะคะ มีผลสำคัญต่อยอดขายด้วยนะคะ และที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของความสม่ำเสมอในการส่งงานนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราส่งไปเดือนละรูปอย่างนี้เนี่ยนะคะ โอกาสที่เว็บเขาจะดันร้านเราขึ้นมาอยู่ในหน้าแรกๆให้ลูกค้าเห็นเนี่ยก็จะน้อยนะคะ ถ้าเทียบกับคนที่เขาส่งอย่างสม่ำเสมอ ส่งวันละรูปวันละสองรูป เว็บไซต์ก็จะดันร้านของคนนั้นเนี่ยให้ลูกค้าเห็นได้มากกว่านะคะ โอกาสที่จะขายได้ก็มีสูงกว่านะคะ ต้องมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างคะ จริงๆแล้วคำตอบของคำถามนี้นะคะ ต้องกลับมาถามตัวเองก่อนว่า หนึ่ง คือเราจะขายสินค้าอะไร เช่น ถ้าเราจะขายสินค้าที่เป็น พี เอ็น จี รูปที่เป็น พี เอ็น จี พื้นหลังโปร่งใสอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะจบงานผ่าน ไอแพด แล้วก็ส่งงานผ่าน ไอแพด ได้เลย แต่ถ้าเราต้องการที่จะขายงานเป็นไฟล์เวกเตอร์นะคะ ส่วนตัวหวานเนี่ยหวานใช้ทั้ง ไอแพด แล้วก็คอมพิวเตอร์ในการทำงานและส่งขายงานนะคะ ก็คือจะใช้โปรแกรม Adobe Illustrator นะคะ ซึ่งเป็นการเช่ารายเดือนนะ แต่ถามว่ามีคนทำงานด้านนี้ทำไฟล์เวกเตอร์เพื่อส่งขายโดยจบงานผ่าน ไอแพด ไหม ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็จะทำงานผ่านแอปพลิเคชัน Affinity Designer นะคะ แล้วก็ส่งขายผ่าน ไอแพด เลยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าให้หวานแนะนำเลยนะ ครอบคลุมที่สุดนะคะ ก็คือการทำงานผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกคนหวานก็อยากจะให้ลองดูก่อนนะคะ ว่าเรามีอุปกรณ์อะไรในมือบ้างนะ แล้วก็ลองใช้อุปกรณ์นั้นๆเนี่ยออกแบบวาดรูปส่งขายก่อนนะคะ ว่าชอบที่จะทำงานด้านนี้จริงๆไหม รายได้ดีไหมคะ ขายได้จริงๆใช่ไหมคะอ่ะคำถามนี้ก็คนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ คือหวานต้องตอบแบบนี้เลยนะคะว่าอาชีพทุกอาชีพอะค่ะ มีคนที่ขายได้และคนที่ขายไม่ได้ ถ้าเราลองนึกถึงร้านขายก๋วยเตี๋ยวสักร้านหนึ่งนะคะ มันก็มีทั้งแบบร้านที่ขายไม่ดีและร้านที่ขายดีมากๆนะคะ ซึ่งการที่หวานมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์การขายงานด้านนี้นะคะ หรือว่าแชร์วิธีการสมัครเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อหารายได้เสริมนะคะ ตัวหวานเองเนี่ยทำอาชีพนี้เป็นอาชีพเสริมนะคะ แล้วก็ทำมาหลายปีแล้วนะ หวานก็ทำแล้วแล้วมันก็มีรายรับเข้ามาจริงๆนะคะ ส่วนคนที่ทำอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักมีไหมก็ต้องบอกเลยค่ะว่ามี แต่ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างด้วย อย่างเช่น รูปในพอร์ตของคุณมีเยอะไหม คุณส่งขายที่ไหนบ้าง การวาดรูปของคุณเนี่ยตอบโจทย์กับตลาดกับเว็บที่คุณขายไหมนะคะ คุณมีความอดทนมากพอไหมที่จะรอให้พอร์ตของคุณเนี่ยค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ คำถามต่อไปนะคะ เราสามารถโพสต์ขายรูปมากกว่าหนึ่งแหล่งได้ไหมคะพี่ คำตอบก็คือได้นะคะทุกคน การขายไฟล์ Digital Product นะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยเอารูปวาดของเราไปฝากขายตามเว็บต่างๆนะคะ ลิขสิทธิ์ของภาพนั้นๆนะคะ จะยังเป็นของเราอยู่นะคะ เราไม่ได้ขายลิขสิทธิ์ให้กับเว็บพวกนั้นนะ เราแค่เอารูปของเราเนี่ยไปฝากขายเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะวาดรูปหนึ่งครั้งแล้วก็นำไปส่งขายได้หลายๆเว็บเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครยังไม่มีไอเดียนะคะว่าจะสามารถวาดรูปแล้วก็นำไปส่งขายตามเว็บไซต์ต่างๆที่ไหนได้บ้างนะคะ หวานแนะนำให้ไปดูที่คลิปนี้นะคะในช่อง YouTube หวานนะ เพราะว่าหวานเคยแชร์วิธีการวาดรูปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไปทำสินค้าได้ถึง เก้า อย่างนะคะ แล้วก็นำไปส่งขายตามเว็บไซต์ต่างๆได้นะคะ ก็สามารถไปดูที่คลิปนี้เพื่อเป็นไอเดียได้นะคะ เว็บขายภาพนะคะ จริงๆแล้วมีเยอะมากๆเลยนะทุกคน มีทั้งเว็บของไทยแล้วก็มีทั้งเว็บของต่างประเทศนะคะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่หวานจะส่งขายที่เว็บต่างประเทศนะคะ หวานเคยทำคลิปสอนสมัครไว้นะคะ ที่ช่อง YouTube หวานนะคะ หวานทำ playlist ไว้ให้นะคะ ในนั้นตอนนี้เนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณยี่สิบสาม คลิปหรือยังไงนี่แหละ ก็สามารถไปดูยาวๆได้ใน playlist นั้นเลยนะคะ ในนั้นเนี่ยหวานก็จะรวมการหารายได้เสริมจากการวาดรูป แล้วก็จะมีการหารายได้เสริมจากการถ่ายรูปบ้างนิดหน่อยนะคะ รวมถึงวิธีการสมัครเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ไว้ใน playlist นั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มเข้าไปให้เรื่อยๆนะคะ ก็สามารถรอติดตามได้ในช่อง YouTube หวานเลยนะคะ คำถามต่อไปนะคะ ราคาขายรูปทางเว็บตั้งราคาหรือเราตั้งราคาเองคะ เรื่องของการตั้งราคานะคะ ขึ้นอยู่กับเว็บไซต์ที่เราไปส่งขายนะคะ เว็บสต็อกที่หวานส่งขายนะคะ เขาจะมีราคาที่เขาตั้งไว้อยู่แล้วนะคะ โดยที่ลูกค้าเนี่ยเขาก็จะเข้าไปซื้อตามแพ็กเกจที่เขาต้องการนะคะ ส่วนเราผู้ขายงานนะ เราก็จะได้เป็นลักษณะของค่าคอมมิชชั่น แต่ละเว็บเนี่ยเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ของการขายรูปเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับราคาที่ลูกค้าซื้อด้วยนะ ส่วนเว็บที่เป็น Marketplace นะคะ อย่างเช่นเว็บ Etsy Creative Fabrica Redbubble Merch by Amazon พวกนี้นะคะ เราสามารถที่จะตั้งราคาขายเองได้เลยนะคะ แต่ว่าแต่ละเว็บเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขว่าเขาจะหักเปอร์เซ็นต์หรือว่ามีค่าวางสินค้าอะไรบ้างนะคะ Adobe Shutterstock Etsy และเว็บอื่นๆ แต่ละเว็บเขามีกลุ่มลูกค้ายังไงกันบ้างหรอคะ หวานขอแยกแบบนี้แล้วกันนะคะเอ่อเว็บที่เป็นเว็บสต็อกนะคะ พวก Shutterstock Adobe Stock Getty Image Freepik อะไรพวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเหล่าดีไซเนอร์หรือว่าจะเป็นพวกสื่อต่างๆนะคะ ที่เขามาซื้อรูปเพื่อนำไปใช้ต่อนะ อย่างเช่นกราฟิกตามบริษัทต่างๆนะคะ มาซื้อไฟล์เวกเตอร์ของเรา แล้วก็ไปใช้ประกอบงานกราฟิกของเขานะคะ หรือพวกนักข่าวคนทำคอนเทนต์มาซื้อรูปภาพตามเว็บ Shutterstock เพื่อนำไปประกอบบทความอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกเว็บ Etsy ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นชาวต่างชาติที่เขาเป็นแม่บ้านที่เขาชอบ ดี ไอ วาย นะคะ เท่าที่หวานเจอมานะคะใน Etsy เนี่ยเขาก็จะมีอยู่ สอง กลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยเขาซื้อไฟล์เรา แล้วเขาก็เอาไฟล์เราไปปริ้นลงบนวัสดุต่างๆ อย่างเช่นการทำลายแก้วน้ำหรือว่าไปปริ้นลงบนเสื้อเพื่อเป็นของขวัญให้กับคนอื่น ก็จะเป็นลักษณะของแม่บ้านต่างประเทศซะส่วนใหญ่นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งที่มาซื้อในเว็บ Etsy ของหวาน แล้วก็เว็บ Creative Fabrica นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจขนาดเล็ก อย่างเช่นการซื้อไฟล์งานของเราเนี่ยไปปริ้นลงบนเสื้อเพื่อนำเสื้อนั้นไปขายต่ออีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนเว็บพวก พี โอ ดี อย่างเช่น Redbubble หรือ Merch by Amazon นะคะ เท่าที่หวานเข้าใจนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น end user มาซื้อสินค้าของเรา ก็คือเขาต้องการเสื้อยืดที่มีลายที่เขาชอบนะคะ เขาก็มาเปิดเว็บ Amazon แล้วเขาก็มาเจอสินค้าเสื้อของเราอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็กดสั่งซื้อทางเว็บ Amazon เนี่ยเขาก็จะพิมพ์ลายเสื้อของเรานะคะ แล้วเขาก็จะส่งสินค้าเป็นเสื้อให้กับลูกค้าโดยตรงเลยค่ะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิป Q แอนด์ เอ รวมคำถามที่หลายๆคนถามเข้ามานะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วมีคำถามอื่นๆอีกหลายคำถามเลยนะคะ แต่เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไปเนาะ ไว้เดี๋ยวหวานจะทยอยทำคลิปตอบให้เรื่อยๆแล้วกันนะคะ และตอนนี้ต้นคริสต์มาสของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงนะคะสำหรับวันนี้หวานต้องไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้หวานต้องไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย